ได้สิ อ้า
อุเบาเบิ่งบ่งามกะ
อืมงามโอ้ <laughs> ลักกิน <laughs> ลักกินแคมทางเด้อนี่ ใช่ปะ โลสบายดีทุกคนหลังจากที่เราไปปูผ้าหอมมาแล้วก็มาแวะตลาดกลางคืนเนาะตอนนี้คือดึกแล้วเอ้ยบ่แม่นตอนนี้คือใกล้ๆสิค่ำแล้วประมาณห้าโมงแล้วก็เราสิไปแวะเบิ่งตลาดหน่อยนึงเพราะว่าเราบ่เคยมาถ่ายในนาในจุดนี้จักเทื่อเนาะพาทุกคนไปเบิ่งตลาดกันว่าเราสิซื้อหยัง ไป ให้ทิพย์เป็นนางเอก ตุลี <laughs> หนาวแล้วไป
เดี๋ยวกัน
นี่ทุกคนเฮาสิย่างไปเบิ่งตลาดหน่อยนึงว่าเพิ่นขายอิหยังแด่แล้วก็ เฮาไปซื้อกินเนาะทุกคน นี่มันจะมี อันนี้เป็นตลาดกลางคืนเด้อทุกคนแต่ว่าเขาเจ้าจะมาขายของป่าหรือว่าของสดหรือว่าอาหารผักกาดที่เขาแบบว่าปลูกเองหั้นนะ ขายตามแถวนี้ สิซื้อหยังบ่ จุดประสงค์ในตอนนี้ก็คือที่เพิ่นมาซื้อเค้ก <laughs> เพิ่นอยากกินเค้กไป เค้กอันใดเออน่ะ นี่มาซื้ออันนี้ ก่อนเท่าไหร่อ่ะ
ก่อนก่อนนี้สิบพันอันนี้ห้าพัน
ก็เกยเลยเนาะพูดละ เอ้ย <laughs> ตุลีเพิ่นสิเอาอันนี้เค้กน้อยๆอาซะให้เด้
ไป เอออยู่ๆก็เรียน โอ้
โอ้ <laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เนี่ย
อันนี้อันนึง
อันนี้อันนี้
แล้วก็ มึงสิกินอันนั้นนะ เออ อันนึงเท่าไหร่ก็
ห้าพัน
ห้าพัน
บ่มีเงินทอน
บ่มีเงินย่อยเออเดี๋ยวค่อยทอนอันนั้นก็ได้
บ่มีเงิน
ให้ทิปเพิ่นจ่ายก่อน <laughs> แล้วกูสิอยากกินอันนั้นแน่
กินอะไรโรตี
อืม เอาตุลี
เค้กหน่อย
ได้แล้ว
ทีเนี้ย
<laughs> ได้แล้วเพิ่นได้เค้กแล้ว
เดี๋ยวเราต่อเอา
บ่เอาอ่ะ มึงก็เอา เอาโรตีเด้อ นี่ผู้สาวงามเพิ่นไข่ เคป ไข่แคบ เฮ็ดให้ได้สองอันเด้อ
มาได้ มาได้
มึงเอาตัวใดทิพย์
ฮะ
เอาตัวใด
เอาตัวนั้น
อะไร อ่าของเขาได้
เออของเขาเอาก็ได้ค่ะ
เออ <laughs> จานแหละ เบิ่งตลาดน้อยนึง มันซื้อยัง เจ็บบอง
เออ
นี่แค่นี้จะขายของกินสุกเด้อแบบนี้
อันทำอิฐไว้ใส่ป้องโอนเราขึ้นบัดผู้ใดเอาไปไก่ขึ้นใส่ป้องขึ้นยาก
<laughs>
ไก่
ซื้อเจ้าบองอ่ะ
เออเจอบอง
และ นี่อันนี้จะเป็นตลาดกลางคืนเด้อทุกคนประมาณนี้
สั่งสองอันแหละ
ขายของ สั่งแล้วขายของกินสุกแล้วก็แถวนี้จะเป็นของกินที่แบบว่าเก็บมาแต่สวนของชาวบ้านแล้วก็มาขาย แล้วก็เขตนี้จะเป็นข้าวซอยเนาะทุกคน ฮะ
คุณจะเอาตัวได้
เอาแค่
เคป
อืม มึงเอาโรตีนี่ โอเค
น่าเลยเอาโรตีได้
ตอนนี้ก็คือเคปเฮาก็ได้มาแล้วทุกคนนี่ที่ที่เอาหยังก็ เบิ่งเด้ เอาโรตีเด้อบ่คือกันทุกคน <laughs> ของเฮาเคปแล้วก็ของตุลีแม่น มาสิเนาะก็ มาสิเค้ก <laughs> สิประมาณนี้ทุกคน นี่บรรยากาศตอนแลงๆประมาณหกโมงยังบ่ค่ำเทื่อแต่ว่าใกล้ๆสิค่ำแล้ว ขายเครื่องม้วนสุดอยู่นี่นะ ขายของป่า <laughs> เดี๋ยวเราสิไปกินปิ้งอีกเนาะทุกคนก็เลยว่าสิกลับไวๆเดี๋ยวสิค่ำ มาซื้ออันนี้โดยเฉพาะเลย แถวนี้คือรถติดตลอดเพราะว่าคนเที่ยวหลาย บ่ว่าเสียงก็สิได้ยินบ่นี่ไป
อันนี้มีจิบก้า
โลเท่าไหร่ สิบห้า แถวนี้แคมทางจะขายหมากไม้แบบนี้ อันนี้จะเป็นอีกตลาดของเมืองสิงห์เด้อทุกคน เมืองสิงห์จะมีตลาดสองตลาดก็คือ อันนี้จะเป็นตลาดกลางคืนแล้วก็ตลาดกลางเว้น คือตลาดเมืองสิงห์นั่นเองนะทุกคน แต่ว่าตลาดนี้จะมาขายแต่ตอนแลงๆประมาณห้าโมงหกโมงประมาณนี้เนาะทุกคน ชิมหมดแล้ว เอาชิมเบิ่งไหมว่าถ้ากินหมด <laughs> โอ้เพิ่นให้ชิมซื่อๆอาจารย์เสียขึ้นเนี่ยเนาะ 牛不咋牛咋的的嗯啊，咋嘞？มาก็เต้สิอ้า <laughs> เออเบิ่งแม่ ให้สาวตุลีเพิ่นกินเพิ่นมีเค้กอันหนึ่งทุกคน ตอนนี้คือเถ่าฐานสาวที่บิวเพิ่นซื้อไม่ยังไม่ยุ่งไม่ยะได้เค้กได้โรตีได้เนี่ยมักเกี้ยงแล้วก็ไม่อย่างอีกเจียวบอง เป็นคนกินหลาย <laughs> กินมันยุ่งมันยะกินได้ตลอดมือกินได้ทุกนาที <laughs> เอากินข้าวอย่างเงี้ย
กินได้สักสี่ชั่วโมง
กินได้เช้าสีสวงถือว่ากินข้าวอิ่มซ้ำใดก็ยา
ผู้บ่าวเบิ่งบ่งามก็
อืมงามโอ้ <laughs> ลักกิน <laughs> ลักกินแคมทางเด้อนี่ <laughs> เดี๋ยว
ไป
กินข้าวแย่ผู้เบาบ่มัก <laughs> โอเคเฮายังสิไปกินปิ้งต่อเนาะทุกคน นี่ อันนี้คือกำลังสิกิน กินอยู่สิหมดแล้ว เอาคำหนึ่ง
เอ้า
อ้ำอ้ำจะแท้อือ <laughs> เอาคำหนึ่ง
จะกินอ่ะอุ้ยมีแต่คำใหญ่ๆนะ
<laughs> บ่ต้องให้ผู้บ่าวเบิ่ง <laughs> คำเดียวก็ได้อ๋อ อืม อร่อยนี่หว่ากินคำนึงไหมคะ
โอ้ยมึงไปหยิกกูเลยมึงอาจิงหมาเนี่ยเนอะ
<laughs> ที่ว่ากินแบบนี้มันบ่อร่อยค่ะ
<laughs> อาจิงหมา
ยับ แบบว่า <laughs> กินคำใหญ่ๆจึงอร่อยนะมาจ้าไป ไปต่อ
เนี่ยรู้แล้วเมียนี่รู้อ๋อ
อืม ตอนนี้ก็คือเรากลับมาเฮือนเนาะทุกคนเมื่อกี้คือเฝ้าไปกินปิ้งเอาแถวว่าสุดท้ายเพิ่นบ่ขาย
ขายแต่รอคิวบ่ไหว
<laughs> แต่ว่าขายเนาะทุกคนแต่ว่ารอคิวบ่ไหวคนเต็มนะก็เลยว่าเขายังสิได้รอท่าโดนโดนก็เลยว่ากลับมาซะแล้วก็มากินเค้กอยู่เฮือนทิพย์เพิ่นเนาะตุลีเพิ่นกินเค้ก <laughs> กินของไฟของมันของข้อยก็คืออ้าบ่เหลือแล้ว <laughs> บ่เห็นดี นี่ทุกคน มากินเค้กกันทุกคนที่ประมาณนี้ <laughs> ซื้อน้ำซื้อนี่ กลับมากินอยู่เฮือนแล้วก็เดี๋ยวก็เฮาก็สิกลับเฮือนกันเนาะตุลีเนาะสบายดีสิเนาะคือหยังคือหยังอร่อยเอออร่อยเออ <laughs> บัวคลิปนี้สิลงบ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะทุกคนถ้าว่าเหมาะสมกันลงก็สิลง อืมเฮาสิกินน้ำกินในแล้วก็เดี๋ยวก็สิกลับเฮือนแล้วเนาะทุกคน โอเค เอาเป็นว่าถ้าใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาแด่เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน เบิ่งนางตุลีเพิ่นกินเค้กเอาสิ นี่นี่น้อยเพิ่นมักกินเค้ก <laughs> เออ กินเลย